สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ เราก็มาดูกันอยู่คลิปนะครับ อ่าถมดิน อันนี้สามร้อยเที่ยวนะครับช่วงนี้ อันนี้ก็ได้ไปแล้วสองร้อยกว่าเที่ยว ก็ใกล้จะเต็มแล้วใกล้จะหมดแล้ว เจ้าหัวยาวอีกคันมาแล้วฮะ เอกราชฮะ อ่า เอกราชนี่คุ้นๆ หัวยาวคุณปู่ นี่ อิสุนะครับตัวนี้ มาเต็มกล่องครับ หม้อก๋วยเตี๋ยวหม้อก๋วยเตี๋ยว <laughs> ก็มีไล่เก็บงานครับตรงไหนมันดินต่ำๆก็ ไล่เก็บนะฮะ นี่น่าจะเป็นที่ปลูกบ้านนะฮะตรงนี้ ข้างหน้าจะมีแหลมๆก็มีอ่า เก่าๆเขาปลูกมันนะฮะมันสำปะหลังนะฮะ นี่ครับก็มีร่องนี้ ก็เทยังไม่ถึงรั้วนะครับ นี่ครับ อ๋อนี่เริ่มจะดันลงถึงรั้วแล้ว ไล่เก็บริมรั้วฮะ มีแนวรั้วยังไม่ได้เท เหลืออยู่ หกสิบเจ็ดสิบเที่ยวนะครับก็จะเต็มแล้ว นี่รั้วคาร์บอยก็ผู้ช่วยที่บ้านมาทำให้นะฮะ ทำรั้วคาร์บอย ด้านนี้ก็อยู่อ่า เลยจากบ้านผมมาก็ประมาณสามสิบโลนะฮะ อ่า นี่ก็ซื้อมา เส้นละสองพันครับ ดอกยังดีอยู่เลย อันนี้เป็นเรเดียลนะฮะ
นี่พูดถึงของใหม่นะ
อ่า
อันนี้ผมซื้อมาสองพันพร้อมกระทะพร้อมยังไง
พร้อมกระทะด้วย
แถมหมดเลยครับ
ยางในพร้อม
ครับผมทอดกระทะขายก็ได้ห้าร้อย
ทั้งชุดเลยอ่า
ยางในท่านขออีกห้าร้อยพันหนึ่ง
โอ้ยถูกถูก ถูก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาผม
<laughs> มาแล้วครับ เขาจะมีสี่คัน วันนี้มาวิ่งสี่คันนะ นี่สันหัวยาวหายไปไหนไม่เห็นมา อันนี้แหละมิซูไฟเตอร์หรือเปล่านะ
ตาเรานอนดูแต่ให้แต่ตุ๊บตักงานไม่งอก
<laughs>
เราตัก เรามาตักเราไหวแล้วต้องตักแต่ตุ๊บที่พร้อมนะ
อ่า
นี่นี่ต้นฉบับนะนี่
ตามกันมาเรื่อยๆอ่ะ
ต้นฉบับเลยนี่
อ่า
นิสสันนี่
นิสสันตัวเนี้ย อันนี้มันรุ่นอะไร ยู ดี หรืออะไรนะ
แต่งไปแล้วลมดำมาไปโอ้ย คลาสสิกเลยนะ
เออ
ติดแอร์เข้าไปหน่อย ข้างนอกไม่ต้องไม่ต้องแต่งแต่งข้างใน
แต่งข้างใน
น่าจะเป็นสมัยรห้า
<laughs>
รถรุ่นนี้มีแต่เป็นรถพวกทหารนะ
ใช่พวกทหารใช้
เพราะว่ามันมันไม่ครบไอ้ชาวบ้านไม่ค่อยมีใช่หรอก
ก่อน ใช่
ชาวบ้านค่อยไปประมูลตอนเราไปจอดประมูล
ก็ปลดประจำการแล้วจอดไว้นานแล้วครับประมูลขาย ส่วนมากชาวบ้านเราใช้ก็อิสุรุ่นนั่นแหละ สุแล้วก็พุโซ่เนี่ย
ไม่เห็นล่ะไปไหน
ไม่ใช่ขึ้นรถไปแล้วนี่
ครับ คือนิสสันเนี่ย สันหัวยาวเจ้าคุณปู่ เครื่องอะไรก็ยังดีนะเสียงยังแน่นอยู่ รุ่นนี้ก็สี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ
นู่นแหละ
สี่สิบกว่าปี เติมน้ำมันแล้ว
กี่ปีลงตัวนี้กี่ปีแล้วนี่ประมาณ
ผมไปซื้อต่อมาตอนนี้มันได้ประมาณสิบ สิบเอ็ดปีนี้เนี่ย
โอ้โอ้
โอ้คุ้ม <laughs> ซื้อมือสองเข้ามาเนี่ย
โอเคนะ
ไปซื้อรถไอ้เส้นเขามา รถสุพรรณ
อ๋อ
แบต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 ใหม่ไหมแบตนี่แบตใหม่นะ
ไม่
ระวังระวัง จอดสี่ศูนย์แปดไม่ได้นะนี่จะหายนะ
ไอ้สไลด์ดอกจอดอยู่ตามบ้าน
อ่า
บ้านมันอยู่นอกทางหนีทางอยู่
มันก็ไปจอดที่ป่าอ้อยแล้วครับไปกินก๋วยเตี๋ยวกลับมาอ้าวแบตไปไหนแล้ว
<laughs> อ่าต้องเติมพลังแล้ว <laughs>
เช้าผมไม่ได้เติม
เนี่ย นิสสันแกรุ่นนี้มันรุ่นอะไรนะ
ไหนครับ
หัวยาวแกเนี่ย เขาเรียกรุ่นอะไร
ดูดี
ยูดีใช่ไหม
ได้นิสัน
อ๋อ
กี่ปีขึ้นหลังครับประมาณ โอ้โห
สี่สิบห้าสิบละมั้ง
กว่านะครับ
ว่าใช่ไหม
ก็โอเคพอตรงกซีโอเคเนาะ
นี่ก็มาไล่เลี่ยกับพวกหัวยาวคนนั้นรุ่นสงครามโลก
อ่า
น่าจะเป็นรุ่นสงครามโลก
แชสซีใหญ่ปึ๊กเลย
มั้งนี่ ลุงแล้วน้ำมันอะไรรั่วข้างล่างนะ
สีนะ ฮะ
น้ำมันอะไรกันรั่วนะ
ตรงไหน
นั่นไงนี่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 
โอ้น้ำมันดำนะครับเนี่ย
มันไฮดรอลิกเนี่ย
ไอเนี่ยมันไอ
มันล้นหรือมัน
โอลิงมันรั่ว
อ่ะ โอลิงรั่วต้องเติมบ่อยๆนะ
ครับไม่งั้นจะยก
อ๋อนี่ไงรั่วตรงนั้น รั่วตรงนั้น ตอนยก มันลงไม่สนิทหรือไงเนี่ยเหมือน
นะ อันนี้ตอนนี้มันปิดแล้วครับ
มันปิดแล้ว โอ้ เติมสองแกลลอน
นี่พันสองละ
มาตรฐานสองแกลลอน <laughs> วิ่งไปบ่อประมาณกี่กิโลนี่
สิบ กิโลกว่าๆนะครับ
เนี่ยโอ้เดี๋ยว
ไปเส้นนี้นะถ้าเส้นนู้นสิบห้ากิโล
เดี๋ยวผมจะตามไปทางดีไหม
ก็ดีฮะ
ไปจับ
มันไม่ถามว่าดีไหมเข้าบ่อก็เป็นหลุมมันแหละ แต่มันพลิกยามเข้าได้
<laughs> เนี่ยอืม
ถึงห้าสิบปีไหมนี่ช่างภาพ
ฮะ
ถึงห้าสิบปีถึงไหม
ถึงครับยังไงพ้นรุ่นสงครามโลกกันนั่นเนี่ย
อ่า
ย่า
มันมาพร้อมอะไรหน้ายาวพ้นเนี่ย
เนี่ยครับภายใน
แต่แต่ก่อนมันจะมียูดีสี่ยูดีหก
อ่า
ยูดีแปด
อ๋อมันจะมี รุ่นสี่รุ่นห้ารุ่นหกรุ่นแปด เป็นรุ่นประมาณ
ยูดีหก
ถังน้ำมันก็พิเศษ
ใหญ่พวกนั้น
<laughs> เออ ครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ท่านที่ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ